วันวิไลหนุ่มบ้านๆที่เพิ่งเรียนจบใหม่กำลังหางานเพื่อช่วยครอบครัว จนวันหนึ่ง เขาได้พบกับชายคนหนึ่ง ชื่อยมมา ที่บอกว่าจะช่วยให้ได้งานดีๆ ยมมาชวนวันวิไลไปทำงานในบริษัทที่ตนทำอยู่ พร้อมพูดว่า พี่จะช่วยเต็มที่ แต่อย่าลืมนะ คนเราต้องรู้จักตอบแทนบุญคุณ วันวิไลได้เข้าทำงานตามที่ยมมาบอก ทุกอย่างดูราบรื่น เขาขยันและทำงานเต็มที่โดยความรู้สึกขอบคุณคนที่เปิดโอกาสให้ แต่ไม่นานยมมาก็เริ่มมาขอเงินค่าน้ำใจครั้งแรก เขาบอกว่า แค่นิดหน่อย เพราะถ้าไม่มีพี่ เธอคงไม่ได้ทำงานนี้หรอกนะ คำว่าบุญคุณกลายเป็นภาระหนักในใจ วันวิไลต้องเสียเงินซ้ำๆเพื่อรักษาน้ำใจ แต่ในใจกลับถามว่า นี่หรือคือบุญคุณ วันหนึ่ง เมื่อยมมามาขอเงินอีกครั้ง วันวิไลลุกขึ้นยืน และพูดอย่างมั่นใจ พี่ครับ บุญคุณผมไม่ลืม แต่ผมไม่อยากถูกเอาเปรียบอีกต่อไป จากวันนั้น วันวิไลได้เรียนรู้ว่า บุญคุณไม่ใช่เครื่องมือควบคุมใคร การตอบแทนที่แท้จริง คือการใช้ชีวิตอย่างดี และไม่ยอมให้ใครเหยียบศักดิ์ศรีของตน ไม่นานนัก เรื่องทั้งหมดถึงหูหัวหน้าใหญ่ของบริษัท หัวหน้าเรียกยมมามาพบ พร้อมกล่าวเตือนเสียงเข้ม ถ้าเกิดเรื่องแบบนี้อีก คุณจะถูกไล่ออกทันที ยมมายืนนิ่ง ใบหน้าเต็มไปด้วยความอับอาย เขาเพิ่งเข้าใจว่า บุญคุณที่แท้จริง ไม่ใช่สิ่งที่ต้องเรียกร้อง ถ้าเป็นคุณ คุณคิดว่าจะทำอย่างไร อย่าใช้คำว่าบุญคุณ เป็นเครื่องมือผูกมัดผู้อื่น ควรตอบแทนด้วยความจริงใจและเหมาะสม แต่ไม่ยอมให้ถูกเอาเปรียบ